หมอผู้โลโภกา เอาวิชาทางต่ำ ใส่อำนาจมนต์ดำคอยกระทำบ่เลือกหน้า หาเงินใส่เขาแก่ตัว เดนอ โลภะพาเกียกัว คือหมัวตามแดนสุดอบายภูมิสีนำสุดให้สุดลงภายไต มันทำกรรมเว้นหายหวังทำลายพระองค์ทาน อันความสวสามาน เต็มหัวใจนอลังลน บ่สนแล้ว แม่นละสิ่งใด ในยาม นี้ เอนี่น้อง
พี่หมอ
นับตั้งแต่มือที่กาสอนได้เป็นเมียของพญาแสนปางนี่มันก็เป็นเวลาขวบแรมเดือนแหละ พี่ว่าเห็นว่าเธอจะแวะเวียนมาหาพี่เป็นเวลาช้านานแล้วนี่นะ
แม่นแล้วนี่พี่เราเฮาสองคนที่เอาจังใดกันต่อนี่พี่
พี่คิดว่ากาสอนต้องลืมพี่เป็นแท้แน่นอนเลยนี่น้อง บ่ได้ จังไหนเรื่องนี้พี่กับบ่ยอม เอาจังสี่สนองพี่ว่า พี่จะใส่วิชากำบังกายเข้าไปในเวียงในวังเพื่อจะเบิ่งว่ากาสอนน่ะทำอีหยังอยู่เป็นหยังจังบ่แวะเวียนมาหาพี่สนดอก
พี่จะไปผู้เดียว บ่ให้หม
แม่นละน้อง ให้เจ้านั้นเฝ้าอาสมอยู่นี่กับลูกกุมารทองเพื่อมีคนมาทำเสน่ห์อาคมนำเฮาสนอกน้อง
ได้เลยพี่ กุมารทอง
ครับ
อยู่นี่นะ
ครับ
เป็นหมู่เรา ได้บ่
ได้ครับ ได้ยินบ่ครับ
ได้
ได้ยินบ่คำพอบอกพอว่าเนี่ย
ได้ยินแล้วครับ
เฝ้าอยู่นี่เด้อ
ครับ
ห้ามดื้อห้ามมึน
ครับ
เอาละมื้อนี้ให้พวกเจ้าพากันเฝ้าอยู่นี่เดี๋ยวพี่น่ะจะใส่วิชากำบังกายเข้าไปในเวียงในวังไปหากาสอนสกอน ว่าแล้วอมอ่านอ่างอมอ่างพระคาถาเราละมวยมนต์ดำให้แปลงกายหายลางโอมเอี่ยว
ในตอนนั้น หมอโพโลโพกาอวิชชาทางธรรม ใส่อำนาจมนต์ดำ ค่อยกระทำว่าเลือกหน้าหาเงินใส่เขาใส่ตัว หมอศิลป์ ได้ใส่วีซ่าอาคมของตัวเองแปลงกายเข้าไปเบิ้งนางกาสอน ซึ่งอยู่ในพระราชวังในตอนนั้น
เอ๊ะ มื่อนี้รู้สึกว่ากาสอนน่ะสิเป็นบ่สำบายเนื้อสำบายตัวจังใดบุ แต่ว่าเสนาอามาตย์ สนมไปทางใดกันเบิดนะ สนม สนม พวกเจ้าอยู่ทางใด มาผัดวี่ให้เล่าแน่แล้ว เดี๋ยวนี้เราห้อนเนื้อห้อนตัวเหลือเกิน มันไปทางไหนกันเบิดนะ เดี๋ยวสิสั่งเข็นมันหลังไล่เลยนี่
จะเอ๋
โอ้
กาสอน
พี่หมอ
กาสอน
พี่
เป็นหยังคือบ่ไปหาเขาจักเทียอยู่นี่
อ๋อ โอ้แต่แล้ว
เฮ็ดอีหยังอยู่ซุมื้อสุวรรณนี่ทุกมื้อน่ะเคยไปหาพี่หมอศิลป์อยู่บ่ได้ขาดเดี๋ยวนี้กาสอนน่ะหายไปโดนแล้วนะ พี่หมอมามีเมื่อยพี่หมอคิดฮอดกาสอนแห้งแห้งพี่หมอว่าเฮามา
พี่หมอคะพี่หมอคะใจเย็นๆค่ะพี่หมอ พี่หมอเขามาได้จังไหนคะ
อ้าว
กาสอนไม่ได้เปิดประตูจักหน่อยพี่หมอเขามาได้จังไหนคะ
กาสอน เจ้าลืมไปแล้วเหรอพี่ก็ใส่วิชากำบังกายเขามาจากไหนล่ะเจ้าลืมไปเสียสิทธิ์แล้วเหรอว่าพี่หมอน่ะมีวิชาอาคมตะวักไม้ พี่ว่าจะซาเลย
พี่หมอคะ
โดนโดนสิมาหาเถื่อหนึ่งให้พี่หมอหอมซื่นใจจากบาทนี่นะกาซอน
พี่หมอคะ ใจเย็นๆค่ะพี่หมอใจเย็นๆนะคะพี่หมอคะพี่หมอก็รู้ว่าเดี๋ยวนี้นะกาสอนบ่คือกาสอนคนเก่าเดี๋ยวนี้กาสอนนั่นน่ะเป็นเมียพญาแสนป่างเป็นพระมเหสีแห่งเมืองนี้การที่สิไปหาพี่หมอนั่นน่ะมันยากยากเพราะว่ากาสอนนั่นน่ะติดธุรกิจทางการเมืองอยู่ค่ะพี่หมอคะ
มันยากปะนันติกาสอน
ยากคักยากแน่ค่ะพี่หมอกาสอนนั่นน่ะว่าสิหาสนมนางในไปไถ่พี่หมอจักลอยนางพี่หมอสิพอใจบ่คะ
นี่กาสอนสนมนางในเวียงในวังน่ะพี่หมอสิงคนนี้บ่ต้องการแม้แต่คนเดียวพี่หมอต้องการแค่กาสอนคนเดียวเพียงเท่านั้น เอาจังสี่ซะพี่หมอมามีเมยคิดหอดแห้งแค่อีแม่คุณทุนหัว ให้พี่หมอนั่นหอมให้มันซื่นใจจักบาทได้พี่อย่างกาสอน
พี่หมอคะ
อย่าเล่นโตเลยนะ
กาสอนไม่ได้เรียนตัวค่ะ
พี่ก็หัวกาสอนต้องการคือกันนี่นะ
โถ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 พอทุนหัวของกาสอนกาสอนนะก็คิดฮอดพี่หมอคือกัน แต่ว่าพี่หมอมาเมื่อยๆจังสินะนะกาสอนว่าให้พี่หมอนั่นนะดื่มน้ำเย็นๆดีบ่คะ
เอาจังสันติกาสอน
แม่นแล้วค่ะพี่หมอดื่มน้ำเย็นๆเย็นๆแล้วเฮาจังมานอนคุยกันดีบ่คะ
อีหมอทางเฝ้าไปเอามากาสอนเร็วๆเร็ว
พี่หมอรอกาสอนแป๊บหนึ่งนะคะ
อย่าไปโดนเด้
บ่โดนค่ะพี่หมอ
เฝ้าไปเฝ้ามาได้น้อง
จ้า พี่หมอรออยู่นี่แป๊บหนึ่งนะคะ
แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวค่ะพี่หมอ
อย่าโดนนะ
บ่โดนค่ะ
เฝ้ามาเด้อ
โอ้เป้าแล้วค่ะพี่หมอค่ะ หอมเอ้ยน้ำกับว่าอาบเหม็นกับเหม็นกุยกับกุย
กาสอน
จ้า
เฮ็ดเร็วๆได้นี่น้อง
จ้า
พี่รอนานแล้วนะ
กำลังเสียด กำลังเสียดค่ะพี่หมอ เฮ้ย ตายก็บ่ตายเนาะหามเอ้ย กาสอนแสนเบื่อนา บักหมอสินสิ้นประโยชน์ คืนเอามันอยู่ไว้พาไอ้หน้าสิบอดี ในเธอนี้ นั่งจึงแต่งเอายา เพื่อสิมามันสา ให้เรานอนเสียสิ้น จับหมอสินเอาไว้ ในตะลังขังคอ แล้วจังเอามีดพา ปั้นขา ให้เท้าตาย นี่ยาม นี้ บักหมอสินบักหน้างง อยู่ดีบว่าดีล้นมาหาผิดตายเองนะมึง คิดสิมาขัดขวางอีกาสอนคนนี้เหรอ บ่มีทาง หมอผีมันก็ตายเพราะผี <laughs> พี่หมอ
กาสอน
พี่หมอจ๋า
ว่าจังไดกันนี่น้องคือไปโดนแท้
อุ้ยส่วนน้ำสิหาได้เนาะพี่หมอ จักว่าสนมนางในมันเอาไปไว้ใสแต่ว่ากาสอนนั่นน่ะเก่ามาให้พี่หมอดื่มแล้วดื่มน้ำเย็นๆแล้วค่อยนอนคุยกันเนาะค่ะพี่หมอค่ะ
อีหลีเด้กาสอน
อีหลีค่ะพี่หมอ
ว่าตั้งแต่ว่ามือนี่น่ะพี่หมอมาเมื่อยๆน่ะพี่หมอขอจักสองเทื่อได้บ่น้องลา
พี่หมอว่าจะดื่มน้ำแล้ว3 เทื่อก็ได้4 เทื่อก็ได้5 เทื่อก็ได้ค่ะพี่หมอค่ะ
สองเทื่อ
3ไปเลยค่ะ
เอ๊ะ ซีได้บ่น้องลา
4ก็ได้ค่ะพี่หมอค่ะ
เจ้านี่ใจดีที่สุดเลยกาสอน
อุ้ยเขากหักพี่หมอเนาะ
เอ๊ะ พี่หมอว่าจะขาเทื่อได้บ่นี่น้อง เนาะ
ตามใจพี่หมอเลยค่ะ
หาเทื่อ
ว่าแต่พี่หมอดื่มน้ำแก้วนี้แล้วก็กาสอนจะยอมให้เบิดสุดเถื่อเลยค่ะพี่หมอค่ะ
ว่าแต่ว่าแล้วเจ้าบ่คืนคำพี่เด้
บ่คืนคำค่ะ
เจ้านี่ใจดีที่สุดเลยกาสอนสมที่พี่คิดทอดอีหลี
ค่ะ
จะดื่มแหละนะ
ดื่มเลยค่ะพี่หมอค่ะ
ดื่มเลยเด้กาสอน
ค่ะพี่หมอ ดื่มเลยค่ะ
เอ๊ะ ว่าตั้งแต่น้ำเอียงนี่กาสอนคือหอมแต่น้องลา
น้ำเย็นๆค่ะพี่หมอคะใส่ดอกมะลินิดนึงพี่หมอดื่มแล้วนะจะชื่นใจมันจะมีสีรักปึ๊ก จังเลยแล้วค่ะพี่หมอค่ะ
ไม่เห็นว่ากาสอนว่าสันพี่หมอจะดื่มเหรอเด้
แม่นค่ะ ดื่มเลยค่ะ
จะดื่มเลยนะ
ดื่มค่ะ ดื่มเลยค่ะพี่หมอค่ะ
กาสอน
เพคะ
ใจเย็นๆน้องลาใจเย็นพี่หมอจะดื่มเดี๋ยวนี้ล่ะ
ดื่มเลยค่ะพี่หมอค่ะ
หอมชื่นใจอีหลีกาสอน
หอมดอกมะลิมาค่ะพี่หมอ
หอมที่สุดเลย
กันสันเท่ากับมานอนคุยกันเถอะค่ะพี่หมอ
อีหลีบอกกาสอน
ใช่ค่ะพี่หมอค่ะ
บ้ายพี่หมอหอมจังบาทเลยมาก
พี่หมอ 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 หมอ โถ่เอ้ย นึกว่าสิเก่ง เชื่อ สุดท้ายก็มาตายย้อนอีกาสอน <laughs> อิงออน อิงออนเอาไหนอยู่ใสมาหาเอ้ยเร็วๆเลย
โอ๊ย แต่แม่เอิญนะกากกากดอกมันอยากนอนอยู่
อย่าเฝ้านอนน้องล่ะ
ฮะ
รู้จักหยังบ่ <laughs>
ไม่ยังละเอ้ย
เบิ้ง ผู้ใด
ว้ายผู้ชาย
ผู้ชายหาสิแตกยัง
ไผน่ะ
บักหมอสิน มันคิดสิมาขัดขวางเอ้ย การที่เอ้ยสิขึ้นเป็นไงบอกว่าไผหน้าใดก็ตามสั่ง ที่สิมาขัดขวางเอ้ยแล้วก็ ตายหมด
ขามันเลย
ฆ่ามันตายน้องล่ะ
ใหญ่ มันหลับสนิทไป
รับสนิทแล้ว
แท้บ่
แท้
ตรวจบ่
ไปตัวติล่ะถ้าบ่เสือเอ้ย
ได้เลย ตรวจอะเด้
เออ ตายสนิทปะ
ปาดยาย
อีหยัง ฮะ
ยาย
ไม่หยัง
ยาย
อีหยัง
ไง
อีหยังไง
โอ้ ท่านได้ตาย
มันเป็นอย่างคือจะได้ตายเอ้ยใส่ยาบักหลายหนึ่งคุณเด้
มาเบิ้งเนี่ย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 งึกงึกงึกอยู่เนี่ย
โอ้ย อันนั้นบักคูรูเขา โอ้ย เอาจังสิ มือนี่เขามาจับบักหมอสินอะ ไปขังคุกไว้ก่อน มืออื่นน่ะนะเขาจะเอามันไปนั่งอย่างขามันตายทิมไปเลย
ขังคุกมืดเลยเนาะ
แมน คันสันเขาก็ฟ้าไปเถอะน้องเดี๋ยวสิมีคนมาเห็น
ไปเยัย จ้า
ไป
แต่สิสมเพทา องค์ทานลงสติ รถบ่มีความคิดเสียทำงานใด มีแต่ใจประสงค์น้อยกาสอนแสนขนาด แสนสวัสดิ์บ่เลิศแล้วองค์แก้วหำคณิง มีแต่อยากความจริง ยังขาดนางเสมอ ลงละเมอองค์พระปอนลงเลยนี่ องค์ผู้มีกษัตริย์ล้น ข้านิ่งนางแต่ข้างก่อน กาสอนนางนาดน้อย เมียอายไปอยู่ใส่ ในข่าว นี้ โธ่ กาสอน เธอเป็นอย่างต่อยที่พี่ไว้คนเดียวเช่นนี้ กาสอน กาสอน กาสอนจะมาหาพี่แล้วที่ละ
มาแล้วเพคะ
กาสอน
กามาแล้ว
พระองค์ กาสอน
กามาแล้ว
พี่กินหอเธอเหลือเกินนี่กาสอน
อย่าพระองค์พระองค์อย่าโอ้
กาสอน
พระองค์ พระองค์พระองค์โอ้ พระองค์อย่าเพคะพระองค์ใจเย็นเพคะใจเย็นเพคะ
กาสอน ไอพี่จิตใจได้หลาแล้ว
โอ้ย ขุนวรวงศ์ขุนศรีหนาถไปหอดใส่เนาะมานานมากเถอะเนาะพระองค์
กาสอน
พระองค์เพคะใจเย็นๆเพคะใจเย็นๆเดี๋ยวกาสอนจัดหนักให้พะยะค่ะมานานมากเถอะ
กาสอน
คุณโจ
เนาะ
ท่านเห็นอย่างนะฮะ
ไอพี่จิตใจได้มาละ กาสอน
กาเอ้ยกาบินมาไวๆ
ถอยออกไปเลยนี่
กาสอน
ใครบอกให้เจ้า ลาพระองค์ไว้ฮะ
ว่าลามจังไดพระองค์บ่อยู่แม่พระองค์ได้สิไปแม่โอ้พระองค์
กาสอน กาสอน
ลงมาเดี๋ยวนี้ บังอาจนักนะเจ้า
เอ้ย
เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะการสอนอยู่ทางนี้เพคะเสด็จพี่
กาสอน
ถ่ายแล้วเสด็จพี่เพคะ
กาสอน
เสด็จพี่ทรงเป็นจังไดบางเพคะเสด็จพี
โอ้ยมาอีกเลย
ให้พี่ชื่นใจ่ในละมา
โอ้ยกำลังสิขึ้นพี่
เสด็จพี่เพคะ
พี่คิดถึง
น้องเอ้ย
กาสอน
คิดถึงกาสอนแล้วเพคะ
ทุกลมหายใจของพี่เลยน้อง
หม่อมใจก็คิดถึงเสด็จพี่คือกันแต่ว่าถ้าเสด็จพี่คิดถึงกาสอนแล้วก็เสด็จพี่ต้องดื่มน้ำอันนี้นะเพคะ
ถ้าพี่ดื่มแล้วมันจะเป็นชั้นไหนกันนะน้อง
น้ำนี้เป็นน้ำอมตะเสด็จพี่เบยเข้าไปแล้วก็เสด็จพี่น่ะจะเป็นอมตะเพคะ
น้ำอมตะ เป็นความจริงที่น้อง
เมียนเพคะเสด็จพี่
พระองค์อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมโอ้ย
เป็นจังไงบ้างเพคะเสด็จพี่
กินอีกแล้วดื่มอีกแล้ว
รู้สึกดีขึ้นมาเพคะ เสด็จพี่ การสอนเพคะ
นั่น นั่น
กาสอน
นั่น
เพคะเสด็จพี่
เอามาออกฤทธิ์ไป
กาสอน
เสด็จพี่เป็นจังไงบ้างไหมคะ
คือออกฤทธิ์ไม่ใส่ยาไหม
ละ
เพคะ
ไปพี่ชื่นใจอีกในมาลามา
พี่ใจ
พระองค์พะยะค่ะพระองค์พะยะค่ะ คือตอนนี้เขาหน้าปังใจสีเกี้ยวแล้วเขาเสียวรถเกี้ยวทั้งสุพรรณบุรีหรือทั้งพิจิตรพะยะ
ทางไหนเจ้าก็ไปเอารถเรามาสนใจเว้ย
แม่นแล้วเพคะไม่ต้องไปสนใจเพคะเสด็จพี่
มาลามา ไปพี่
เอาเรายางพาราเนี่ยพะยะค่ะยางพาราเนี่ย
เออ
อ่านสิใส่คนงานทางไหนชัยภูมิหรือร้อยเอ็ดมัน
แล้วทำไมสิทำเราไม่สนใจ
แม่นแล้วเพคะ
แล้วแต่บ้านเมืองสิเป็นจังไหน
อย่าไปสนใจเพคะสนใจการสอนคนนี้คนเดียวนะเพคะเสด็จพี่
เราสน แม่นบ่น้อง มาลามา
คือพระองค์พะยะค่ะคือจังสี่เดพระองค์
คือจังได
คือผมสิพยายามบอกว่าตอนนี้มีทหาร จากเมี่ยงขัตติยะยกมาประชิดเมี่ยงเฮ้าแล้วพะยะค่ะพระองค์ต้องออกไป กีท่าทัพพะยะค่ะ
เราไม่สนใจ บ้านเมืองอะไรทั้งสิ้น
แม่แล้ว
เจ้า ไปจัดการแทนเรา
เอาผมจะได้ผมเป็นขุนแม่เนาะ
ก็แล้วแต่
ท่านเป็นขุนท่านก็ต้องไปจัดการสิ มันเป็นหน้าที่ของพระราชาที่จะออกไปรบแม่นไม่เป็นคะเสด็จพี
เป็นความจริง่กันน้อง
พังเบิดละบ้านเมี่ยง
มา
เป็นคะเสด็จพี่
พระองค์ออกทัพกลาง
ดื่มน้ำกันเพคะเสด็จพี่
เบิ่งบ่ได้เลย
ดื่มน้ำแล้ว
ว้าย
มาถึงที
องค์ชื่นใจ่นะเพคะ
สนามหล วง
จริงๆที่น้อง
ซุ่มทหารทั้งปวงไทยพ้นเพาะลาน บริวารหลายล้นพ้นแผ่นพวกภัย สถิตอยู่สนามชัย
ชื่นใจเนี่ยล่ะ
พาหรือไทยสอดเยี่ยม เมืองบาน ดอกเก้าหลัง นี่นา
สนใจไผสิ
ไม่ต้องไปสนใจเพคะเสด็จพี่แม่นเพคะ
แม่นบ่น้อง
บ้านเมืองช่างสุดสมเสเหลือเกิน
เห็นว่าเป็น
ย้อนว่ามีผู้บริหารบดี
เอาอะไรพี่ได้วะ
ได้เดี๋ยวเพคะเสด็จพี่เดี๋ยวหม่อมจัดผ้าใหม่เดี๋ยวเพคะเสด็จพี่
มันหลาว
หยุดนะ อีกาสอน มึงหยุดเดี๋ยวนี้
กาสอน กาสอน
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ส่งอยู่หมองนี้นะเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันน่ะจะไปตามทหารมาช่วยนะเพคะเสด็จพี่
กาสอน
เสด็จพี่เสด็จพี่อย่าไปใส่นะเพคะเสด็จพี่อยู่ตรงนี้
จะไปหาเด้อล่ะกาสอน
หยุด
ท่านเบิ้งพระองค์ไว้ เดี๋ยวฉันมา
ทหาร
พระองค์
เสด็จพี่
ไปจับตัวอีกาสอนมา
รออยู่หมองนี้นะเพคะ
เดี๋ยวนี้
ไปเร็ว
ไป
การสอนมาแล้วโอ้ยท่านขุนวรวงศ์เอ้ย เบิ่งเอาโลดเบิ่งสภาพเอาโลดเดี๋ยวเห็นบ่เพีย สภาพพญาแสนปาง
กาสอน กาสอน
ตั้งแต่กลับมาจากป่ากระถือก้นเสน่ห์ของอีนางกาสอนเป็นสภาพแบบนี้ละพระองค์เอ้ย
กาสอน
อีกาสอนมันเหตุใดถึงขนาดนี้เลยเหรอคุณโจ
มันเหตุหลายก็นี่พุ่นอ่ะผมว่าอยากเล่าชูฟังซื่อๆ
ทหาร จับตัวอีกาสอนไปเดี๋ยวนี้ฮะ
กาสอน
ถ้าจับมันไหนล่ะเอามันมาเดี๋ยวนี้
ผมได้รอไว้อ้อยไว้ซื่อๆเด้อ
กาสอน
อยู่น้ำ
ท่านขุนวรวงศ์
กาสอน
ยกโทษให้พวกฉันหน่อยที่ผ่านมาพวกฉันไม่ได้ตั้งใจยกโทษให้พวกฉันนะคะคุณท่านขุนวรวงศ์
กาสอน
หยุดเดี๋ยวนี้อีกาสอน
กามาเร็วกามาเร็วกาสอน
กูบ่แม่นขุนวรวงศ์คนเก่า กูนี่คือพญาวรวงศา
กาสอน
มึงทั้งสองคน
จะมาพี่อติระ
ต้องทำความเคารพกูเดี๋ยวนี้
กาสอน
ถวายบังคมเพคะ พระองค์เพคะ
เอาข้างไว้เอาข้างไป
กาสอน
โปรดประทานอภัยให้พวกฉันหน่อยค่ะที่ผ่านมาพวกฉันไม่ได้ตั้งใจรู้เท่าไม่ถึงการท่านโปรดอภัยให้กับพวกฉันด้วยค่ะ
หุบปากของมึงเอาไว้ มึงรู้บ่ว่า มึงทำอีหยังกับพญาแสนปางเอาไว้ โทษของมึงถึงขั้นประหารชีวิตเชียว
มึงหูบอว่า กูนี่ สิเอามึงนี่ ไปตัดหัว เสียประจานให้ชาวบ้านเขาได้เบิ่ง แล้วร่างของมึง กูสิเอาไปท่วงน้ำ ให้ซุ่มแขมกินให้สิ้นซากเลย ทหาร พะยะค่ะ เอาอีสองคนนี้เข้ารักประหาร แล้วตัดหัวมันเสียประจานให้ชาวบ้านเอาไปเดี๋ยวนี้
กาสอน
ใจเย็นเพคะใจเย็นเพคะ
กาสอน
เจ้าเลย
กาสอน
บ่ดีกันบ่ดีแน่เนี่ย
มึงอยู่กูให้ยัง
ขุนโจ
พะยะค่ะเผลอ
ไปเอาโตเพชรฆาตมา
เพชรฆาตรอสักครู่พะยะค่ะ
กาสอน
พระองค์เพคะ พระองค์ทากาอยู่นี่นะเพคะ
ถ้ากาอยู่นี่
ทากาอยู่นี่พระองค์ห้ามไปใส่นั่งทากาอยู่นี่คันเว้าบ่ฟังความกาสิบ่สำเร็จความไข่พระองค์อีกเทียเลย โอเคนะคะ รู้เรียงนะคะ
กาสอน
ไปขุนโจ
เธอจะไปนั่นด้วยล่ะ
บ่โดนเพคะ
มึงได้ตายสมใจในอีกาสอน
เบิกตัวเพชรฆาต <laughs> ตายแท้ๆละชูบันนี่ดับแนวกาแท้ๆกูบอกแล้ว
ยังอ่อน
ว่าเสียความกู
กาสอน
บอกว่าฟังความบอกว่าอย่าเฮ็ดซัวอย่าเฮ็ดซัว <laughs> แม่นหยังนี่ เพชรฆาตปาดเอาข้างหลังแม่นหยังเงินเดี๋ยวบอกว่าเพชรซ้ำเด้อ ผู้ถาซ้ำห้าฟันหลุยห่วยเบิ่งจังหนึ่งมาคือซุ่มยางโมเมียน้ำหนทาง
กาสอน
เพชรฆาต เชิญเพชรฆาตสำเร็จความไข่ สำเร็จโทษ
กา
ประหารชีวิต อุ้ยเพชรฆาตไหม
เสด็จพี่ช่วยหม่อมฉันด้วยไหมคะ
โอ้ย ชีเดียดดากเพชรฆาตเด้บานเนี่ย
กาสอน
เจ้าอะไร โอ้ยเนาะเป็นยังจังบ่จับมันๆเลยนี่แม่มือแม่ แขนลอยโอ้ยเป็นยังจังบ่กินกาแฟพี่เฟสโช มันสิได้สุขภาพดี โอ้ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่